กราบนมัสการองค์หลวงตา พระอาจารย์ ครูบา และแม่ชี และญาติธรรมทั้งหลายครับ คอร์สนี้เป็นคอร์สแรกสำหรับผมครับ ผมชื่อเอ็มครับ ชัดชัยครับ ก็ ได้ รู้จากที่นี่จากคนรักของผม เขาแนะนำบอกว่าเธอควรลองมาดู เพราะว่าเธอเป็นคนที่ รุนเรียกว่าผมเป็นคนที่ไม่มีตรงกลางครับ ไม่ซ้ายก็ขวาไม่ขาวก็ดำ ผมเป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบนั้นมาเสมอ แล้วก็ข้อคิดในชีวิตของผมมันจะส่วนใหญ่มันจะต่างกับจากวัดนี้อย่างมาก อย่างเช่นใช้ชีวิตให้ยากเข้าไว้ คิดอะไรถ้าคิดมันง่ายไปแปลว่าอันเนี้ยคนมันทำเยอะ ผมก็เลยคิดว่าทางที่มันยากอ่ะมันต้องท้าทายมากกว่า หรือหรือว่าอาจจะเป็นคำว่าเหลือดีกว่าขาด อย่างเช่นอาจจะเป็นตัวอย่างให้ลูกค้าหรือสั่งอาหารมาบนโต๊ะ ต่อให้จะอยู่คนหรือสองคนก็เราอยากให้คนข้างหน้าเราเขารู้สึกดีหรือจะเพื่อนจะ ที่บ้านหรือคนรักอะไรเงี้ยครับ ก็สั่งมาเฮ้ยเหลือไปก่อนเหลือแล้วค่อยใส่ถุงแล้วค่อยกลับไป อันนี้ก็เป็น background อ๋อแล้วก็ผมเป็นคนที่เคย เสียความนับถือในพระพุทธศาสนาไปเมื่อตั้งแต่ครั้งเป็นเด็กครับ เหมือนตอนที่เด็กๆความทรงจำของผมคือคุณพ่อคุณแม่จะสร้างพระประธาน ถวายพระ ไม่ว่าวัดไหนจะมาขอทุกวันอาทิตย์ หน้าตักผมจำได้ว่าขั้นต่ำคือหกสิบนิ้วถวายทุกอาทิตย์ตั้งแต่ผมปสามถึง มัธยมมสี่มห้าก็ยังทำอยู่ครับทุกอาทิตย์เลยครับ ผมก็งงว่าแล้วมีช่วงหนึ่งบ้านผมล้มละลาย เราก็ดูบิลที่ ที่ใช้จ่ายไปแล้วก็บุญราคาเท่านี้เหรอครับ ก็เป็นเด็กครับถามคุณแม่ เขาก็ไม่พูดอะไร แต่ว่าเขาก็ยังมีศรัทธาคุณพ่อคุณแม่ก็ยังพาไปวัดอยู่เรื่อยๆ โอเคตัดกลับมาปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันผมเป็นคนก็ยังเป็นคนที่ชอบคุยกับคนและอ่านหนังสือการแลกเปลี่ยนความคิดอยู่เรื่อยๆ พอมาถึงที่วัด ผมจำคำพูดแรกของหลวงพ่อได้ว่า เข้ามาที่เนี่ย คุณตายแล้วนะ คือมัน ตอนแรกผมยังไม่ได้รู้สึกอะไรแต่พอ ลองปฏิบัติธรรมเดินจงกรมวันแรกในวันทดลอง ผมรู้สึกว่าทิฏฐิที่ผมสร้างมาสะสมมาทั้งชีวิต โอเคเราลองหลอกตัวเองก็ได้ว่าเนี่ยตอนนี้ไม่มีคนที่ชื่อนี้อยู่แล้วเราเป็นแค่เป็นแค่แสงอันหนึ่งในหัว แล้วก็หลายๆอย่างก็วนเข้าๆมาเรื่อยๆครับ แล้วก็พอถึงมาตอนทานข้าวทานข้าวมื้อแรก โอเคตัก ค่อยๆทานผมก็โอเคเท่านี้ก็อยู่ได้สบายมาก คือผมเคยลองทดลองใช้ชีวิตไปเข้าป่าไปอยู่ทะเลไปอยู่กับชาวประมงทีละอาทิตย์สองอาทิตย์โดยที่ใช้ชีวิตเสี่ยงเสมอนะครับ ก็เลยคิดว่าก็คงไม่น่าจะยากอะไรเท่าไหร่แล้วคนรักผมก็บอกว่าเออ ขอให้เธอเต็มที่นะเราก็เลยบอกว่าเอ่อ ครับผมจะเต็มที่ ทีนี้จะเริ่มตั้งแต่วันปฏิบัติธรรมวันแรกนะครับ วันปฏิบัติธรรมวันแรกอ้อวันแรกที่มาถึง พระอาจารย์เจ้ยเป็นคนเอ่อเป็นคนทดสอบผมครับ ทดสอบ ผมเป็นคนชอบอ่านหนังสืออยู่แล้วแล้วความจำผมดีมากแต่ว่าผมจะไม่ได้จำคำพูดที่เป็นแพทเทิร์นนะครับสมมุติในหนังสือเขียนว่า ฉันอยากจะไปน้ำตก ผมก็จะคิดว่า ฉันจะไปน้ำตกตอนนี้ผมจะคิดเป็นคำพูดของผมนะครับตอนแรกที่เตรียมมาก็เตรียมมาประมาณ สองถึงสาม วัน พอมาเอาเข้าจริงต้องพูดตามแพทเทิร์นหมดเลยผมก็ไปไม่เป็นเลยพระอาจารย์เจ้ยก็พูดย้ำคำเดิมประมาณห้ารอบผมก็ยังพูดคำเดิมที่ผมพูดผิดห้ารอบเป็นคำเดียวกันทั้งหมด พระอาจารย์ท่านก็เลยบอกว่า เธอมีความสามารถพิเศษที่ดีมากเลยนะที่ความคิดเธอมันเปลี่ยนยากมากเลย เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเธอจะเชื่ออะไรสักอย่างหนึ่ง จำไว้ว่าสิ่งแรกที่เธอเชื่อนั้นเป็นสิ่งที่ถูกเสมอ ผมก็เลยขอบคุณมากครับ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกได้นะครับตั้งเอ่อตั้งแต่มาที่นี่คือเวลา พระอาจารย์ครูบาหรือแม่ชีหรือหลวงตาเวลาท่านเข้ามาหาเรา เวลาพูดกับเราสองคนหรือว่าพูดเป็นกลุ่มเล็กๆเสียงของท่านจะมีความที่เป็น โอบอ้อมอารีมากๆมันจะเป็นอุ่นและนุ่มแล้วก็ ฟังแล้วเราไม่สามารถมีทิฐิอะไรไปเถียงต่อได้เลย เพราะฉะนั้นแล้วก็ ขอบคุณอีกรอบครับ แล้วพอมา เอ่อพอมาเริ่มวันที่สอง วันที่สองผมก็เดินจงกรมไปเรื่อยๆในหัวก็คิดแค่ว่า อ่ะข้อแรกผมจะไม่ง่วง ทำยังไงถึงจะไม่ง่วงผมก็คิดเป็นเนื้อเพลงขึ้นมาในหัว ผมก็คิดถึงบรรยากาศที่ผมเคยเจอในอดีตหรือบรรยากาศในอนาคตก็คือคิดไปเรื่อยๆ แล้วทีนี้เสียงหนึ่งก็ขึ้นมาที่เราบอกว่า เราจะเต็มที่กับตรงนี้ ทุกๆอย่างก็หายไป ก็เลยกลายเป็นความเงียบ แล้วก็เราแค่แหงนมองไปบนฟ้าประมาณตอนนั้นผมว่าน่าจะประมาณบ่ายสองหรือบ่ายสามนะครับ แดดกำลังร้อนๆ แต่ว่า ผมอาจจะไม่ได้สว่างวาบเหมือนใคร แต่ว่าของผมมันจะเป็นแสงแดดที่อุ่นๆนะครับ ลมเบาๆที่มันพัดมาเรื่อยๆแล้วก็ใบไม้ที่ปลิวไหวไปกับสายลม ซึ่งภาพนั้นมันสวยงามมากอาจจะเป็นเพราะความคิดของผมที่คิดถึงความสุขก่อนนั้น ผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่า น้ำตาไหลออกมา เรื่อยๆมันจะมีทฤษฎีหนึ่งที่เขาบอกว่าน้ำตาที่มาจากความสุขจะมาจากตาขวาถ้าเขาถ้าเราเศร้าจะมาจากตาซ้ายซึ่งมันเป็นสักสมองนะครับ แล้วก็ของผมออกมาตาเดียวเลยครับแล้วก็บางทีก็ออกมาสองข้างบ้าง ก็เดินไปหาหลวงตาแล้วก็บอกว่าพระอาจารย์ครับผมไม่รู้ว่าอันนี้มันเรียกว่าอะไรแต่ผมรู้สึกดีมากๆเลย เขาบอกว่าค่อยๆคิดค่อยๆทำไปเรื่อยๆยินดีด้วยอนุโมทนาด้วยนะ จบไปสำหรับ วันที่สอง พอมาวันที่สาม เอ่อ ผมก็เดินเดินมาช่วงเช้าช่วงเช้าผมว่าดีมากๆสำหรับผมเพราะว่าแดดมันยังไม่ร้อนมากเพราะปกติผมไม่ค่อยออกมาเจอแดดเท่าไหร่ ผมเป็นคนขี้เกียจและขี้โกงอะครับไม่ค่อยออกไปที่ไหนเวลา งานที่ออกหน้าก็จะให้คนอื่นไปแทน เอ่อ ตอนนั้นก็คิดถึง เอ่อช็อตเดิมมุมเดิมที่ตั้งใจ เราก็ตั้งใจเดินไปเรื่อยๆแล้วก็เราเริ่มรู้สึกว่ามันมาแล้วความนิ่ง แล้วก็มีต่อจากความนิ่งกลายเป็นความเงียบ จากความเงียบกลายเป็นสติ จากสติ เราก็เริ่ม อ๋อเข้าใจเหตุผลหลายๆอย่างที่อาจจะเข้าใจไปเองนะครับ แล้วก็ทีนี้คำของหลวงตาก็ขึ้นมาบอกว่า เธอตายไปแล้วนะ ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราตายไปแล้วและทีเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นเข้าใจว่าร่างกายของเรามันเป็นแค่เหมือนหุ่นยนต์นะครับ เรามีตัวสั่งระบบอยู่ข้างบนมันเหมือนเอเลี่ยนอยู่จุดหนึ่ง แล้วก็พอหลังจากนั้น ทุกๆอย่างมันไม่ใช่เป็นแสงสว่างนะครับสำหรับผม ของผมมันเป็นความคล้ายๆ หูอื้อหน่อยๆแต่มันจะโฟกัสข้างหน้าได้แบบชัดมาก แล้วพอเราลอง เพ่งเข้าไปนะครับ ภาพมันจะ มันจะเป็นมุมมุมกว้างนะครับภาพมันจะกว้างขึ้นแต่ว่า รายละเอียดของภาพมันจะชัดมาก แล้วก็ พอตอนนั้นเราเริ่มรู้สึกว่าโอเคมันเริ่มไปด้วยเรื่อยๆของมันโดยที่เราไม่ต้องไม่ต้องจัดการร่างกายของตัวเองแล้วจัดการแค่สติของตัวเองก็พอแล้วหลังจากนั้นผมก็ คิดนู่นคิดนี่เล่นๆนะครับแล้วก็แบบคิดว่าอ่ะถ้างั้นเราอยากรู้ว่าเดินตรงมันเป็นยังไงลองมีเหรียญบนหัวสักอันแล้วเราเดินได้ไหม เท่านั้นแหละครับแบบเสร็จปุ๊บ เหมือนเหรียญ ผมเดินเข้าไปถามหลวงตาต่อว่าพระอาจารย์ครับแบบนี้ เป็นแบบนี้ได้ไหมท่านก็ตอบว่าอย่าไปตื่นเต้นกับมันอย่าไปคิดอะไรกับมันเยอะพอเวลาออกมาแล้ว ให้นั่งดูมันให้จ้องไปให้ ให้ทำความเข้าใจกับมัน อย่าไปตื่นเต้น ซึ่ง มันยากนะครับ เพราะผมไม่เคยมีแล้วมันเป็นสิ่งแรกคนเรามันจะเต้นตื่นเต้นกับสิ่งที่เราไม่เคยมีเสมอ พอมาอีกวันหนึ่งเป็นวันที่สี่ พระอาจารย์พระอาจารย์มหาสมควร เดินเดินกับผมในช่วง ช่วงเช้าเป็นพระอาจารย์จอร์จช่วงบ่ายน่าเป็นพระอาจารย์มหาสมควรครับ แล้วก็ ผมเดินเดินไปแล้วก็พยายามคิดแบบเดิมทำแบบเดิมโอเค feeling มันมาแล้วเราก็ตามอารมณ์ตามจังหวะมันไปเรื่อยๆแล้วพอทีนี้มันจุดระหว่างทางแยกระหว่างที่ เราจะ อยู่กับตัวเราเองต่อหรือว่าเราจะแบบลองถอยหลังมาดูตัวเราเอง เท่านั้นแหละครับวึบหัวผม ปวดหัวมากเลยครับพระอาจารย์ก็เดินมาทันทีแล้วก็แตะไหล่ผมว่าเอ้ย อันนั้นเขาเรียกว่าฟุ้งแล้วก็ ค่อยๆทำอย่าไปตื่นเต้นกับมันมาก แล้วก็ ผมว่าผมน่าจะโชคดีที่ผมไม่ค่อยมีความง่วงมากเท่าไหร่ จะมีความง่วงมาก มากที่สุดก็น่าจะเป็นตอน ทำวัดเย็นตอนที่อ่านหนังสือ อาจจะหัวทิ่มครั้งสองครั้งบ้างแต่ว่าตอนเดินจงกรมน่าจะมีแค่ หนึ่งวันไม่เกินสองวันครับ สิ่งที่อ้อแล้วก็อีกคำพูดหนึ่งของหลวงตาที่ผมฟังแล้วก็ผมชอบมากๆครับ อันนี้เป็นตรงกับ วลี วิธีคิดในชีวิตของผม ผมเชื่อว่าคนเราทุกคนเท่ากันเสมอ ไม่มีใครสูงกว่าไม่มีใครต่ำกว่า พระอาจารย์ท่านบอกว่าในตัวของเรานิพพานอยู่ในตัวเราเองคนทุกคนสามารถทำได้สติทุกคนมีสามารถทำได้ อันนั้นก็เป็นจุดที่ซึ้งใจผมมากแล้วก็ทำให้ผมตั้งใจปฏิบัติขึ้นมากครับ ครั้งนี้อาจจะเป็นคอร์สแรกผมอาจจะ ไม่ได้มีคำพูดที่ลึกซึ้งขนาดนั้นนะครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับแต่ว่า ผมรู้สึกดี มากแล้วก็ ประโยคปิดของผมก็คือ คนรักของผมนะครับบอกว่าพรุ่งนี้เป็นวันเกิดของผมครับ เขาบอกว่าเออเนี่ยเราอยากให้อันเนี้ย สิ่งนี้เป็นของขวัญที่ดีที่สุดที่เราจะให้เธอได้แล้ว ก็ขอบคุณมากครับ
สาธุ